สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิไปตาม นางฟ้าเลขดับพี่น้องนะครับนางฟ้าเลขดับฉายา บ่ได้มาง่ายๆพี่น้องนะครับ เพราะว่าเป็น ดาวช่องพ่อใจดีเนาะคือว่าแม่แหล่เนาะพี่น้องเนาะแม่แหล่เป็นดาวช่องพ่อใจดีอยู่ในช่วงนี้และขณะนี้นะครับเนาะคู่กันกับเจโอเล่นะครับผม นะครับที่ว่ากำลังฮิตกำลังฮอตกันอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับเนาะณเวลานี้นะครับเนาะ มาเบิ่งแนวทางของแม่แหล่นางฟ้าเลขดับเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางของเพิ่น มีหยังแหน่มื้อนี้เพิ่นสิมาให้เลขดับพร้อม เลขที่บ่มานำกันพร้อมพี่น้องนะครับ นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิพิจารณาให้พี่น้องนะครับอ่ะไปเบิ่งไปชมกัน แนวทางของแม่แหล่หรือว่านางฟ้าเลขดับครับผม งวดวันที่1กรกฎาคม 2566เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องไปเบิ่งกัน1กค 2566นะครับพี่น้อง แม่แหล่ แม่แหล่ครับ นางฟ้า เลข ดับ ดับเป็นดับนะครับของแม่แหล่ดับเป็นดับพี่น้องนะครับคือดับแล้วบอกว่าดับก็คือดับครับผมเด็กลมแม่นย่ำมันคงแน่นอนพี่น้อง เด็กเราแน่นอนอยู่ดีครับดับก็คือดับพี่น้อง ดับก็คือดับของแม่แหล่นะพี่น้องเก่งดีเด็กดับเรา นางฟ้าเลขดับฉายาไม่ได้มาง่ายๆพี่น้องอ่ะมาเบิ่งของเราว่าแนวทางของเรามีอย่างพี่น้องเลขดับเนาะพี่น้องเนาะเลขดับเอาเลขดับบน เลข ดับ เลขดับบนพี่น้อง เลขดับบนของเรานี่5นะพี่น้องก็มีอย่าไปซื้อติดหาได้พี่น้อง เลขกันว่าดับบนก็คือดับบนเลยพี่น้องดับล่าง เลข ดับล่าง ดับล่าง3พี่น้อง นี่ครับ เลขเราดับล่าง3ดับบน5พี่น้อง นะครับ เลขแล้วจับคู่ให้พี่น้อง เลขแล้วจับคู่ให้ นะครับ เลขแล้วจับคู่ให้นะครับเลขเล่าว่า พี่น้อง เลขเนี่ย บนนี่อาจสิมาล่างล่างอาจสิขึ้นบนก็ได้พี่น้องมันสิสลับกันได้พี่น้องเด้อมันบ่แน่บ่นอนคือกันนะครับ3อาจสิมันอยู่ล่างมันดับล่างแต่มันสิไปแจ้งอยู่เทิงๆนะพี่น้อง อาจ5สิดับเทิงแต่มาแจ้งอยู่ข้างล่างก็ได้พี่น้องนะครับมันเปลี่ยนไปได้เบิดพี่น้องนะครับ อีหยังกับบ่แน่บ่นอนอันนี้คือการ ค้นหาพิสูจน์ นะครับ ค้นหาพิสูจน์ การไปการมาแนวทางเลขดับนะครับ อาจมันสิลงล่าง หรือล่างสิขึ้นบนสลับกันจังซี่ก็ได้พี่น้องนะครับเอามาเบิ่งการจับคู่วิธีการหาคู่ของ แม่แหล่ นะครับเนาะ มาเบิ่งกันพี่น้อง โอ้ถือบ่เนาะบัดนี้เลขใส่แต่นางก็ซื้อบ่ใส่ฟ้าให้เราถือบ่เนาะบัดนี้เอาใส่ซะก่อนพี่น้องใส่ทั้งนี้ก็บ่เป็นหยัง นางฟ้าเลขดับพี่น้องเอาบ่เป็นหยัง เอาพี่น้องมาเบิ่งการจับคู่ของเราบัดนี้พี่น้องอ่ะจับคู่ จับคู่มีหยังแน่ไปเบิ่งกันพี่น้อง5 2 5 9 8 3พี่น้อง7 3นะครับ7 5 7 7 7 8 7 9พี่น้อง นี่แหละครับ แนวทางของ แม่แหล่หรือว่านางฟ้าเลขดับพี่น้องครับผมเนี่ยครับพี่น้อง พี่น้องครับ เพิ่นก็สิว่าให้ฟ้าไรจนบ่เขียนฟ้าให้เนาะแต่แม่แหล่นางฟ้าเลขดับพี่น้องนะบ่ได้ต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลย อันนี้พี่น้องนะครับ พี่น้องครับนี่แหละครับเป็นแนวทางของแม่แหล่เด้อเลขดับข้างบน ถ้ามีหาจะไปซื้อพี่น้องซื้อใส่ตัวไม้พี่น้องมักหาก็ซื้อใส่ตัวไม้พี่น้อง เลขดับล่าง3ถ้ามี3จะไปซื้อใส่พี่น้องนะครับซื้อตัวอื่น อันนี้ความเชื่อนะพี่น้องท่านบอกเชื่อก็ลองเบิ่งบ่เป็นหยัง นะครับอันนี้คือความเชื่อพี่น้องเนาะอันนี้สูตรไผสูตรมันพี่น้องนะครับ ถ้าผู้ใดติดตามเราก็คงสิรู้ เนาะพี่น้อง คงสิเห็น ว่าจริงแท้บ่พี่น้องเนาะครับ พี่น้องครับนี่แหละครับแนวทางของ แม่แหล่นางฟ้าเลขดับเนาะพี่น้องเนาะเราก็จับคู่ให้พี่น้อง เลข เพิ่นก็ถือว่าช่วงนี้กำลังฮอตกำลังฮิตพี่น้องกำลังฮอตกำลังฮิต เหลือเจโอเล่ได้พี่น้องเด้อเหลือเจโอเล่พี่น้องจำไว้ดีๆเจโอเล่สำคัญที่สุด สูสีกันกับแม่แหล่นางฟ้าเลขดับพี่น้องนะครับในช่วงนี้เวลานี้พี่น้อง ถ้าได้เบิ่งก็คือสิบ่ผิดหวังพี่น้องนะครับ นี่แหละครับแนวทางของแม่แหล่นางฟ้าเลขดับงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับเนาะ2566แม่แหล่นางฟ้าเลขดับ เพิ่นให้เลขดับบนพี่น้องเลขดับบน5พี่น้อง นะครับเลข ดับล่าง3พี่น้อง อันนี้เพิ่นจับคู่ให้พี่น้องจับคู่ให้นะครับจับคู่ให้ คันว่าดับบน นะครับ เป็นหยังคือมี5 2 5 9พี่น้อง5 7 5พี่น้องสิว่าให้ฟังมันมีสิทธิ์ขึ้นไปมันมีสิทธิ์ลงล่างได้พี่น้องนะครับ มันมีสิทธิ์ลงล่างได้เด้อ5เนี่ยทั้งที่มันอยู่บนเพิ่นให้ดับบนอาจมันสิมาล่างพี่น้อง เอาคันว่าดับล่างเป็นหยัง3คือมี38 83กับ73พี่น้อง สิอธิบายให้ฟัง3นี่อาจมันสิขึ้นบนอาจสิเป็น83 73อยู่บนพี่น้อง52 59อาจสิมาเป็นอยู่ล่างพี่น้องนะครับนี่แหละครับมันสลับกันพี่น้องอันนี้เป็นความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะเป็นความคิด นะครับเนาะเป็นเลขสูตรเพิ่น สูตรเพิ่นมาแบบนี้ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้มานำเสนอพี่เสนอน้องพี่น้องนะครับถ้าบ่มีสูตร มันก็สิบ่มีแนวทางแบบนี้มาฝากพี่ตอนน้องมันทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีที่ไปที่มาเพิ่นจังกล้าเอามาการันตีให้พี่ให้น้องนะครับผม ถ้าเพิ่นบ่เก่งเพิ่นบ่ได้เป็นนางฟ้าเลขดับแน่นอนพี่น้องอ่ะขอฝากเพิ่นไว้นำแน่กันแล้วกันพี่น้องเอ้าแคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเป็นกำลังแรงใจให้กันนะพี่น้องงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับนางฟ้าเลขดับสิดับสมชื่อบ่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันแคปหน้าจอไว้พี่น้องไว้เอาไว้เป็นแนวทางงวดต่อไปพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีได้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม